ธรรมะ ธรรมจักรกึ่งพุทธกาล บทที่ 19 สภาวธรรมของกิเลสตัณหา
ในเย็นของวันที่ 15 มกราคม พุทธศักราช 2565 ณ มหาวิชาลัยธรรมิกราช ข้าพระพุทธเจ้าได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้าต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่าน เพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้าได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้าต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถามพระพุทธองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจ้าขา วันนี้ลูกปรารถนาจะเรียนรู้ถึงเรื่องของกิเลสตัณหานะเจ้าค่ะ ลูกปรารถนาที่จะทำความเข้าใจถึงสภาวะธรรมของกิเลสตัณหาอย่างกระจ่างแจ้ง เพื่อลูกจะได้รู้จักตัวกิเลสตัณหาอย่างแท้จริง และจะได้รู้ว่าจะหลีกเลี่ยงหลบหลีกถอดถอนกิเลสตัณหาแบบไหนยังไง เพื่อที่จะได้ให้อยู่เหนือกิเลส ให้กิเลสหมดจากจิตไป จนถึงซึ่งความพ้นทุกข์ในที่สุดพระพุทธเจ้าค่ะ
ดีแล้วละพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ถ้าอย่างนั้นลูกก็จงตั้งใจฟังให้ดีนะ ทำจิตให้สบาย ทำใจให้สงบตั้งมั่น แล้วค่อยๆพิจารณาให้รู้ให้เห็นตามความเป็นจริง ตามเสียงธรรมที่ได้ยินได้ฟังดังต่อไปนี้ พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย การที่เรานี้รู้จักกิเลสตัณหาเป็นอย่างดี เข้าใจได้อย่างถูกต้อง ย่อมทำให้เรารู้ว่า เราจะต้องหลบหลีก หลีกเลี่ยงกับกิเลสตัณหาแบบไหนอย่างไร ย่อมทำให้เรารู้ดีว่า เราจะต้องถอดถอนกิเลสตัณหายังไงบ้าง แต่การที่ถ้าหากว่าเรานี้ไม่รู้จักกิเลส ไม่รู้จักตัณหา เราก็จะหาตัวกิเลสตัณหานั้นไม่เจอ หลีกเลี่ยงก็หลีกไม่ถูก ไม่ตรงตามตัวของมัน จะถอดถอนก็ถอดถอนไม่ได้ เพราะไม่รู้จักตัวของมัน พระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ก็ดีแล้วล่ะลูก ที่ลูกมีความตั้งใจว่าต้องการที่จะทำความรู้จักและก็เข้าใจคำว่ากิเลสตัณหาให้กระจ่างแจ้ง รู้จักอย่างแท้จริง ฉะนั้นลูกก็จงตั้งใจทำความรู้จักดังธรรมทั้ง7ประการดังต่อไปนี้ และเมื่อได้รู้จักแล้วก็ควรจะทำความคุ้นเคย คุ้นชิน เข้าใจอย่างทะลุแจ่มแจ้งอย่างแท้จริง ให้รู้ว่านี่คือคลื่นแห่งกิเลส นี่คือคลื่นแห่งตัณหา คือเชื้อแห่งกิเลส เชื้อแห่งตัณหา มันมีสภาวธรรมเป็นเช่นนี้ ครอบงำจิตของเราอยู่เป็นเช่นนี้ เราควรที่จะรู้จัก คุ้นเคยกับมัน รู้จักกับมันเป็นอย่างดี เพื่อเรานี้จะได้รู้ระมัดระวังถูกต้องตามเชื้อตามเหตุของมัน เมื่อเราปราศจากกิเลสตัณหา เราก็จะได้รู้ว่าขณะนี้นั้น เรานี้ปราศจากกิเลสตัณหาแล้ว พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ฉะนั้นธรรมในประการที่หนึ่งนั้น ให้ลูกจงพิจารณาให้รู้ ให้เห็น ให้เข้าใจตามอย่างนี้ว่า กิเลสนั้นก็คือความหลง เมื่อเราเกิดอาการคือหลงนั้น นั่นก็คือกิเลส และกิเลสคือความหลงนั้น ก็จะออกลูกออกหลานให้ก่อเกิดเป็นความรัก เมื่อมีความหลงแล้วก็จะมีความรักตามมา เมื่อลูกเกิดอาการรัก นั่นก็แสดงว่าคือเชื้อแห่งกิเลสได้คลอดลูกออกมาเป็นความรักแล้ว และเมื่อเกิดความรักขึ้น ก็จะก่อให้เกิดความโลภขึ้นมา ความโลภได้ก่อเกิดขึ้นมาจากความรัก เมื่อมีอาการโลภขึ้นมา ให้ลูกจงรู้จงทำความเข้าใจว่า ความรักนั้นได้คลอดบุตรออกมาเป็นความโลภแล้ว และความโลภนั้นก็จะก่อให้เกิดอาการคือความโกรธขึ้นมา เมื่อไม่เป็นดั่งใจ ไม่เป็นอย่างที่คิดที่ปรารถนา เมื่อเกิดอาการแห่งความโกรธขึ้นมาแล้ว นั่นแสดงว่าเชื้อแห่งความโกรธได้เกิดขึ้นแล้ว ครอบงำจิตใจของลูกแล้ว พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย และอาการทั้งสี่อย่างนี้เรียกว่ากิเลส ลูกเอ๋ย กิเลสนั้นมีความหลงเป็นหัวหน้า แล้วก็มีความรัก ความโลภ ความโกรธนั้นตามมา เป็นเชื้อที่ทำให้มีความสมบูรณ์ในคำว่ากิเลส หรือในความมีกิเลส พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย หรือจะเรียกว่าความหลงคือตัวแม่ ที่ให้กำเนิดความรัก ความโลภ ความโกรธ ให้กำเนิดก่อเกิดเชื้ออีกสามตัวนี้ขึ้นมา เช่นนั้นอย่างนั้นก็ว่าได้ พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย อาการทั้งสี่อาการนี้แหละลูก เรียกว่าเชื้อกิเลส และเมื่ออาการทั้งสี่อาการนี้เกิดขึ้นสมบูรณ์แล้ว ก็จะทำให้ตัณหาก่อเกิดขึ้นด้วย ทำให้เกิดความอยาก อยากให้เป็นเช่นนั้น อยากให้เป็นเช่นนี้ หรือความไม่อยาก ไม่อยากให้เป็นเช่นนั้น ไม่อยากให้เป็นเช่นนี้ หรือจะสมมุติอย่างนี้ว่า สิ่งใดไม่มีก็อยากให้มีขึ้นมา เมื่อมีขึ้นมาแล้ว ก็อยากให้มีอยู่ ไม่อยากให้ดับไป หรือบางสิ่งเมื่อมันมีขึ้นมาแล้ว แต่เราไม่ต้องการให้มันมี จึงอยากให้มันดับไป ความอยากและความไม่อยากทั้งหลาย นั่นคือเชื้อแห่งตัณหา เมื่อมีกิเลสมีตัณหา จึงมีความยึด ความอยาก ความลุ่มหลง ละโมบ โลภมาก ความหลงในตัวในตน ในสิ่งของของตน ในตัวบุคคลและข้าวของเช่นนี้ล่ะ พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ลูกทั้งหลายควรที่จะทำความเข้าใจว่า เชื้อแห่งกิเลสก็คือความหลง เมื่อมีความหลงเกิดขึ้น ก็มีความรัก มีความรักเกิดขึ้น ก็มีความโลภ มีความโลภก่อเกิดขึ้น ก็มีความโกรธ เมื่อมีหลง มีรัก มีโลภ มีโกรธ ก็จะต้องมีตัณหา คือความอยากและไม่อยากทั้งหลาย ก่อเกิดขึ้นมาตามมาอีก สิ่งเหล่านี้อาการเช่นนี้เรียกว่ากิเลสตัณหา ลูก ต่อไปทำในประการที่สอง ให้ลูกทั้งหลายจงทำความรู้จัก ทำความเข้าใจ เชื้อกิเลสตัณหาอย่างนี้ว่า กิเลสนั้นก็คือเชื้อตัวหนึ่ง ซึ่งถ้าคลุกเข้ากับดวงจิตแล้ว จะทำให้ดวงจิตนั้นเกิดความหลง เกิดความรัก ความโลภ และความโกรธ กิเลสนั้นเมื่อคลุกเข้ากับจิตแล้ว จะทำให้จิตนั้นร้อนรุ่ม เป็นทุกข์ เป็นกังวลในจิตดวงนั้น และจะต้องร้อนรุ่ม ดิ้นรนที่จะทำตามอำนาจของกิเลส คือทำตามเชื้อแห่งความหลง ความรัก ความโลภ และความโกรธนั้น ความอยากก็เช่นเดียวกัน ตัณหานั้นก็คือความอยาก และความอยากก็คือเชื้อโรคตัวหนึ่ง ที่เมื่อได้เกาะกินดวงจิตไปแล้ว ก็จะทำให้จิตนั้นดิ้นรนขวนขวาย อยากได้อยากมี อยากเป็น ต้องการสิ่งนั้นไม่ต้องการสิ่งนี้ อยากให้เป็นเช่นนั้น ไม่อยากให้เป็นเช่นนี้ ก่อให้เกิดความทุกข์ ความร้อนรุ่มในดวงจิตนั้น และก็จะพาให้จิตนั้นวิ่งเต้นที่จะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ ตามอำนาจของอาการแห่งกิเลส ที่เมื่อมีเชื้อเป็นเหตุแล้ว กิเลสก็จะสั่งให้จิตนั้นดิ้นทำตามสิ่งที่กิเลสนั้นต้องการ กิเลสและตัณหาจึงเป็นเชื้อตัวหนึ่งที่ทำให้ดวงจิตทั้งหลายเจ็บป่วย เจ็บป่วยด้วยโรค โรคแห่งความหลง ความรัก ความโลภและความโกรธ โรคแห่งความอยากและไม่อยาก บุคคลเมื่อสามารถฝึกฝนจิตของตนจนอยู่เหนืออำนาจแห่งกิเลสตัณหาได้มากเพียงใด ก็จะเป็นบุคคลผู้เบาจิต สบายจิต และหายทุกข์ได้มากเพียงนั้น เปรียบเสมือนบุคคลผู้เคยเป็นโรคและหายจากโรคที่เป็น เช่นนั้นล่ะ พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย กิเลสและตัณหา จึงเป็นเชื้อโรคที่ทำให้จิตนั้นเจ็บป่วยทำให้จิตนั้นทุกข์ เป็นเชื้อโรคที่ทำให้จิตนั้นก่อเกิด เวียนว่ายเวียนวน เวียนเกิดเวียนตาย หลงเกิดหลงตายอยู่ในวัฏสงสารนี้ เช่นนี้ล่ะ พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ต่อไปทำในประการที่สาม ลูกทั้งหลายจงทำความเข้าใจเช่นนี้อย่างนี้ว่า เมื่อลูกนั้นถูกเชื้อตัวใดของกิเลสควบคุม ครอบงำแล้ว จิตดวงนั้นก็จะทำกรรมตามอำนาจของกิเลสตัวนั้นที่สั่งให้ทำ เช่น ถ้ามีเชื้อความหลงครอบงำอย่างชัดเจน ทำสิ่งใดไป ก็จะทำด้วยความลุ่มหลง ไม่มีสติ ไม่มีปัญญา ที่จะรู้เท่ารู้ทัน รู้ตามสภาวะแห่งความเป็นจริง ลูกนั้นถ้าหากว่าถูกอำนาจของเชื้อแห่งกิเลส คือความรักครอบงำแล้วทำสิ่งใดไป ก็จะมีแต่ความรัก ลุ่มหลงในเชื้อแห่งความรัก จนลูกนั้นก็สร้างกรรมด้วยความรัก ความใคร่ ด้วยการลุ่มหลงในกามคุณทั้งหลาย เมื่อลูกถูกเชื้อแห่งกิเลสคือความโลภครอบงำแล้ว ลูกก็จะทำกรรมโดยการสร้างกรรมแบบที่ว่า อยากได้ อยากมี อยากเป็น จนผิดศีลผิดธรรม จนเบียดเบียนผู้อื่น เพื่อได้สิ่งนั้นมาสนองความละโมบโลภมาก ลูกนั้นก็จะทำกรรมในรูปแบบของความโลภ เมื่อถูกเชื้อกิเลสคือความโกรธครอบงำแล้ว ลูกนั้นก็จะทำกรรมตามอำนาจของเชื้อคือความโกรธทำความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น ตั้งแต่เรื่องเล็กจนถึงเรื่องใหญ่ จนถึงขั้นที่จะอาฆาตแค้นฆ่ากัน พรากชีวิตจากผู้อื่น ซึ่งทำร้ายทำลายชีวิตของผู้อื่นก็เป็นไปได้ ซึ่งเรานี้ถ้าหากว่าถูกอำนาจแห่งกิเลสตัวใดครอบงำแล้ว ก็จะทำกรรมตามอำนาจของกิเลสตัวนั้น ถูกตัณหาคือความอยากครอบงำแล้ว เราก็จะทำกรรมไปตามความอยาก ความไม่อยาก ความยึด ความหลงต่างๆทั้งหลาย นั่นล่ะลูก เชื้อเหล่านี้เมื่อครอบงำดวงจิตของเราแล้ว ก็จะทำให้เราทำกรรมตามอำนาจของพวกเขา ทำอะไรก็ทำตามความหลง ความรัก ความโลภและความโกรธ ทำตามความอยาก ความไม่อยาก เช่นนี้ล่ะ พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ต่อไปทำในประการที่สี่ ให้ลูกทั้งหลายจงทำความเข้าใจเช่นนี้อย่างนี้ว่า ถ้าหากว่าเราได้ฝึกฝนตัวของเรา จิตของเรา จนจิตของเราเบาบางจากกิเลสตัณหา จนสามารถที่จะอยู่เหนือกิเลสตัณหาแล้ว เราก็จะเป็นบุคคลผู้ที่ไม่ทำสิ่งใดตามอำนาจของเชื้อแห่งความหลง ความรัก ความโลภและความโกรธ ความอยากและไม่อยากเหล่านี้อีกต่อไป เราก็จะเป็นบุคคลผู้ที่ทำสิ่งใดไป เราจะทำด้วยความรู้ตื่น รู้แจ้ง ตามเหตุตามผลของสิ่งที่ทำ เช่น เข้าใจว่าผลที่ส่งมานี้ก็ด้วยเหตุนี้ ทำเหตุนี้จะเกิดผลนั้น และเราก็จะทำสิ่งเหล่านั้นไปตามเหตุที่สมควร ทำไปในทิศทางที่ดีที่ก่อให้เกิดประโยชน์ ทำอย่างผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน เช่นนี้ละ พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย เมื่อจิตของเราสามารถที่จะอยู่เหนืออำนาจกิเลสตัณหาแล้ว เราก็จะไม่ทุกข์ เพราะเราจะไม่มีความหลง ความรัก ความโลภ และความโกรธ ความอยาก และความไม่อยาก ทำให้เราไม่สบายในดวงจิต สั่งให้เรานั้นต้องทำสิ่งใดตามอำนาจของเขา เราจะเป็นอิสระ เราจะทำทุกอย่างด้วยความรู้ตื่น รู้แจ้ง และทำไปก็เพียงสักแต่ว่า ไม่มีความยึดติดลุ่มหลงในสิ่งทั้งหลายที่ทำ เช่นนี้ล่ะ พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ต่อไปธรรมประการที่ห้าลูกจงพิจารณาเช่นนี้อย่างนี้ว่า เมื่อเรานี้สามารถที่จะฝึกฝนเราจนอยู่เหนืออำนาจของกิเลสตัณหาแล้ว ย่อมไม่มีอะไรครอบงำให้เราหลงยึดอะไรอีกต่อไป สิ่งทั้งหลายทั้งปวงในโลกในวัฏสงสารนี้นั้น ย่อมไม่มีสิ่งใดพัวพันกับเราอีก เราย่อมเป็นผู้อยู่เหนือทุกสรรพสิ่ง ดำเนินทุกอย่างไปตามเหตุ อย่างผู้รู้ตื่นย่อมไม่ต้องพัวพันกับสิ่งใดในวัฏสงสารนี้อีก เพราะจิตของเราได้ตื่นขึ้นจากความหลงแล้ว จิตของเราเลิกหลง เลิกรัก เลิกที่จะโลภหรือโกรธ หรืออยากไม่อยากแล้ว จิตของเรานั้นได้พบความสุข ความสบายที่แท้จริง ที่มีอยู่ในดวงจิตของเราแล้วอย่างแท้จริง เห็นสุขแท้จริงภายในจิต เพราะจิตของเราได้หายป่วยจากเชื้อแห่งกิเลสตัณหาแล้ว เช่นนี้ล่ะลูก จิตของเราย่อมไม่พัวพันกับสิ่งใดอีกต่อไป ทุกสิ่งย่อมเป็นเพียงแค่สภาวะภายนอก ต่อไปธรรมในประการที่ 6 เชื้อแห่งกิเลสและตัณหาก็จะไม่สามารถที่จะมาครอบงำจิตของเราได้อีกต่อไป ในที่สุด เชื้อเหล่านี้เขาก็จะกลับคืนสู่สภาวะธรรมชาติในวัฏสงสาร กลับคืนสู่ความเป็นปกติของธรรมชาติในวัฏสงสารนี้ ไม่ครอบงำจิตของเราอีกต่อไป จิตของเราหลุดลอยเป็นอิสระ กิเลสตัณหาสลาย กลับคืนสู่สภาวะแห่งธรรมชาติ เราย่อมจะไม่ทุกข์อีกต่อไป เปรียบเสมือนคนป่วยที่โรคนั้นได้หายได้จางจากตนไปแล้ว โรคนั้นสาบสูญหายไปในที่ของเขา เราจึงเป็นอิสระคลายทุกข์แล้วอย่างถาวร เช่นนี้ล่ะ พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ต่อไปทำในประการที่ 7 เมื่อเรานี้สามารถที่จะฝึกฝนจนแยกจิตของเราออกจากกิเลสตัณหาได้อย่างถาวรแล้ว เราย่อมเป็นผู้พ้นทุกข์อย่างแท้จริง ไม่กลับมาเกี่ยวข้องด้วยกิเลสตัณหาอีก เราย่อมเป็นผู้หายป่วยอย่างถาวร เชื้อโรคคือกิเลสตัณหา สิ่งเหล่านี้ย่อมทำอะไรจิตของเราไม่ได้อีกต่อไป เพราะจิตของเราได้รู้ตื่น รู้แจ้ง เข้าใจเหตุ เข้าใจผล เข้าใจทุกอย่างตามความเป็นจริง ไม่มีสิ่งใดครอบงำได้อีกต่อไป เช่นนี้ล่ะ พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย การที่ลูกนั้นได้เรียนรู้ทำความเข้าใจ รู้จักกับกิเลสตัณหา ย่อมเป็นสิ่งที่จะทำให้ลูกสามารถที่จะมีชัยไปกว่าครึ่ง ลูกสามารถที่จะรู้จักและเข้าใจศัตรูตัวร้ายที่ทำร้ายทำลายจิตของลูกมายาวนานได้เป็นอย่างดี สามารถที่จะถอดที่จะถอนถูกตัวของกิเลสนั้น ย่อมจะเป็นประโยชน์แก่ลูกมาก และลูกก็จงรู้ว่า กิเลสตัณหาคืออาการแห่งความหลง ความรัก ความโลภและความโกรธ ความอยากและไม่อยาก ลูกจงรู้ว่า กิเลสตัณหาคือเชื้อโรคตัวหนึ่งที่ทำให้จิตนั้นเจ็บป่วยด้วยความทุกข์ ทำให้จิตนั้นต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้ และเมื่อเราถูกเชื้อตัวนี้ครอบงำแล้ว เราก็จะต้องทำกรรมตามอำนาจที่เขาสั่ง และเราก็จะต้องตามเกิด ตามเป็น ตามกรรมที่เราทำด้วย แต่ถ้าหากว่าเราฝึกฝนตัวของเราจนอยู่เหนืออำนาจแห่งกิเลสตัณหาได้แล้ว เราจะเป็นผู้ดำเนินทุกสิ่งไปอย่างผู้รู้ตื่น เข้าใจเหตุเข้าใจผล ทำทุกอย่างไปตามเหตุตามผลเท่านั้น แล้วเราก็จะไม่พัวพันกับสิ่งใดในวัฏสงสารนี้อีก กิเลสตัณหากลับคืนสู่สภาวะธรรมชาติ จิตของเราหลุดลอยเป็นอิสระ พ้นจากความทุกข์และความทรมานอย่างถาวร และจิตนั้นก็จะไม่กลับมาทุกข์อีก กิเลสตัณหาจะไม่สามารถที่จะเข้าครอบงำจิตของเราได้อีกต่อไป เพราะจิตของเราได้ฝึกดีแล้ว รู้แล้ว ตื่นแล้ว ลูกจงทำให้แจ้งในเรื่องราวของกิเลสตัณหาเช่นนี้เถิด พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย แล้วลูกนั้นก็จะรู้ ก็จะเข้าใจตามความเป็นจริงของทุกสรรพสิ่ง เมื่อลูกแยกจิตออกจากกิเลสได้อย่างถาวร การดับการเกิดย่อมเกิดแก่ลูกเป็นแน่แท้ เพราะกิเลสเป็นตัวครอบงำ พาให้ทุกอย่างมีอยู่ในตัวของลูก เมื่อกิเลสดับไป ทุกอย่างก็ดับสูญ จิตย่อมว่างเปล่า เป็นอิสระ พ้นทุกข์อย่างถาวร เช่นนี้ล่ะ พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ลูกพอจะเข้าใจบ้างแล้วหรือยังเล่า จงกล่าวธรรมนั้นมาเถิด
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ ที่ทรงเมตตาแสดงธรรมนี้ให้ลูกได้ฟังนะเจ้าคะ ลูกเมื่อได้ฟังคำอธิบายเรื่องของกิเลสแล้ว ลูกก็พอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ว่ากิเลสตัณหา คือความหลง ความรัก ความโลภ และความโกรธ ความอยากและไม่อยากคืออาการเหล่านี้ และกิเลสตัณหาคือเชื้อที่ทำให้จิตเจ็บป่วยคือทุกข์ ทำให้เวียนว่ายตายเกิดหาที่สิ้นสุดไม่ได้ กิเลสตัณหาเมื่อครอบงำจิตของเราแล้ว ก็จะสั่งให้จิตของเราทำกรรมตามอำนาจของเขาที่เขาต้องการ และเราก็ต้องเวียนตายเวียนเกิดตามกรรมนั้นด้วย ถ้าเราฝึกฝนตัวเราจนอยู่เหนือกิเลสตัณหาแล้ว เราก็จะทำทุกอย่างไปอย่างผู้รู้ตื่น รู้เหตุรู้ผล เข้าใจในเหตุในผลนั้น และทำในสิ่งที่ดีที่เกิดประโยชน์ อยู่เหนือในสิ่งที่ทำ เราก็จะเป็นผู้ที่พ้นจากสิ่งพัวพันทั้งปวงในวัฏสงสารนี้ เราจะสามารถที่จะยกจิตของเราขึ้นสูงเหนือกิเลสตัณหา และเชื้อแห่งกิเลสตัณหาก็กลับคืนสู่สภาวะธรรมชาติแห่งวัฏสงสาร จิตของเราก็จะพ้นทุกข์อย่างถาวรไม่กลับมาทุกข์ และไม่ถูกอำนาจของกิเลสตัณหาครอบงำอีก ลูกจะตั้งใจฝึกฝนประพฤติปฏิบัติ ขัดเกลาเจียระไนดับกิเลสถอดถอนตัณหาในจิตของลูกให้หมด เพื่อจิตของลูกจะได้พ้นทุกข์ แล้วจะน้อมธรรมนี้ประกาศแก่โลกให้ทุกคนได้ฟังพิจารณาตามประพฤติปฏิบัติตามด้วยเช่นเดียวกันพระพุทธเจ้าค่ะ วันนี้ลูกต้องกราบขอลาก่อนนะเจ้าคะ เอาไว้ลูกจะมาเฝ้าฟังธรรมใหม่พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ